เมื่อได้ยินแล้วถึงกับอึ้ง ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เก็บเงินถูกตำแหน่ง เงินทองไหลนอง ทองไหลมา เงินไม่ขาดสาย ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ สำหรับวันนี้ ทางเราจะมาแนะนำทุกท่านเกี่ยวกับเรื่องของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ควรเก็บเงินอยู่ตำแหน่งไหน เงินจะไหลนองทองไหลมาไม่ขาดสาย เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่ท่านจะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องใบบัวบุญ channel ด้วยนะคะ ก่อนที่ท่านนั้นจะไปรับชมรับฟัง ให้ทุกท่านนั้น พิมพ์คำว่าสาธุสามครั้ง เพื่อให้การเงินการงานเปิด และเป็นเศรษฐีร้อยล้าน สำหรับผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ในเรื่องของเงินเหล่านี้ ตามบุพกรรมเก่าที่ท่านเคยเป็นผู้ที่ตนเองได้สร้างมาตั้งแต่อดีต ด้วยเหตุผลนี้จึงทำให้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ถึงแม้ว่าจะเป็นเทพเทวดาที่มีบุญญาธิการก็ตามแต่ แต่กรรมไม่ดีในอดีตของท่านเหล่านั้น ก็ยังตามติดมา เพื่อให้ท่านได้รับผลและได้ใช้เวรกรรมเหล่านั้น ให้หมด ท่านจึงมักจะมีปัญหาทางด้านการเงิน เงินทองขาดมืออยู่ตลอด ถึงแม้จะทำงานหนัก หรือหาเงินมาได้เยอะสักเท่าไหร่ก็ตาม แต่ในบางครั้ง เงินเหล่านั้นก็ไม่พอใช้จ่าย จะมีแต่ปัญหาและอุปสรรคเกิดขึ้นในชีวิตของท่านค่ะ จับจ่ายใช้สอยเป็นจำนวนมาก เป็นหนี้เป็นสิน ตามที่บุพกรรมเก่า หนักเบาที่ท่านเคยสร้างเอาไว้ และอีกอย่างหนึ่ง เมื่อท่านได้เก็บเงินมาแล้วก็มักจะมีปัญหาที่ท่านเก็บเงินไม่อยู่ เมื่อได้เงินมาแล้วกระเป๋าสตางค์ของท่าน มักจะร้อน หรือมักจะมีปัญหา มีสิ่งจำเป็นที่ต้องหยิบจับเงินออกจากกระเป๋า เพื่อใช้จ่าย หรือแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น และเงินที่ขาดมือของท่านนั้น ก็เป็นผลมาจากกรรมดีในการให้ท่านของท่านนั้น ยังไม่มี ยังมีไม่มากพอ เมื่อท่านไปเสวยอยู่บนสวรรค์ จึงทำให้บุญเก่าของท่านนั้นจางหายและหมดไป เมื่อท่านมาบังเกิดในโลกมนุษย์นั้น จึงทำให้มีปัญหาด้านการเงินของท่านนั้น มักจะมีปัญหาอยู่ตลอดเวลา มีความยุ่งยากอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นการให้ทานแก่พระภิกษุสงฆ์ หรือการบริจาคสิ่งของ สิ่งของเสื้อผ้าให้คนยากไร้ จึงสำคัญมาก บารมีเดิมที่ท่านเคยได้สะสมมา ให้ท่านนั้น การเงินการทองจะกลับมาเลื่อนไหล และไม่มีปัญหาด้านการเงิน และอีกนอกจากนี้ กรรมเก่าและเป็นอิวิบากกรรม ทางด้านการเงิน ของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ที่ต้องชดใช้ แล้วตำแหน่งการเก็บเงินหรือจัดตำแหน่ง ที่ถูกต้องที่ถูกวิธีในการเก็บเงินนั้น จะต้องจำเป็นที่จะทำให้ปัญหาด้านการเงินได้รับการแก้ไข ทำให้ปัญหาเหล่านี้เงินทองและสิ่งของไม่พอใช้ ทุเลาเบาลง ควรเก็บเงินให้ถูกวิธี ที่ชีวิตการเงินจะได้เปลี่ยนแปลง การเงินติดขัดไม่ราบรื่น อย่าช้า ให้ท่านนั้น ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เช็คเลยค่ะ การเก็บเงินในตำแหน่งนี้ รวยทันตาเห็น รวยทันที เงินทองวิ่งเข้ากระเป๋า และท่านนั้นจะได้หยิบจับเงินแสน เงินล้าน ลองทำดูนะคะ เห็นผลมาแล้วหลายราย ผู้ที่เก็บเงินมีความสำคัญ ควรเลือกไว้ในตำแหน่งที่เหมาะสม เพราะย่อมส่งผลต่อสภาพการเงินของครอบครัว นั่นเอง หลักการจัดพื้นที่สำหรับการเก็บเงินภายในบ้าน หรือร้านค้าให้มีความเหมาะสม เพื่อเงินทองจะได้ไม่รั่วไหล ถึงแม้พิสูจน์ให้เห็นได้ว่ามีอยู่จริงหรือไม่ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าจากความเชื่อก็ค่อนข้างมีอิทธิพลต่อองค์กรธุรกิจหลายแห่ง ไม่ว่าจะขนาดเล็ก หรือขนาดใหญ่ไปถึงหลักล้านพันล้าน ซึ่งเคยมีหลายคนบอกว่า การจัดบ้านที่ดี บางครั้งก็ไม่ได้มีบาง บางครั้งก็ไม่ได้มีแต่เรื่องของความเชื่อเสมอไป แต่ยังมีประโยชน์การใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอย และพื้นที่ความเป็นอยู่ด้วย ร้านค้าที่ดี ก็จะช่วยให้การค้าการขายของเรานั้นดีขึ้นไปตามลำดับ ความจริงแล้วอาจจะเป็นการปรับพื้นที่ให้สินค้าดูโดดเด่น หยิบจับซื้อง่าย จึงทำให้ยอดขายดี เงินทองไหลนองทองไหลมา ตามหลักที่ได้ไว้วิธีดู ดูตำแหน่งทรัพย์ของบ้าน หาตำแหน่งหรือขุมทรัพย์ในบ้านให้เจอก่อนค่ะ คุณต้องรู้ว่าตำแหน่งหลักทรัพย์ของบ้านนั้น อยู่ตำแหน่งใด วิธีง่ายๆก็คือ ให้ยืนหันหน้าเข้าบ้าน โดยยืนอยู่บริเวณประตูบ้าน ตำแหน่งซ้ายของบ้านคือฝั่งซ้ายมือ คือตำแหน่งทั้งเงิน ทั้งทอง ตำแหน่งทรัพย์สมบัติ หรือมุมทะแยงกับประตูทางเข้า ถ้าประตูทางเข้าร้าน อยู่ด้านซ้ายโต๊ะรับเงิน หรือสถานที่เก็บเงิน ก็ควรจะอยู่ฝั่งขวา และวิธีการเหล่านี้ยังสามารถใช้หาตำแหน่ง ตำแหน่งทรัพย์สิน เงินทอง ได้อีกด้วย หลักการพื้นที่สำหรับการจัดเก็บภายในร้าน ร้านค้าให้มีความเหมาะสม เพื่อเงินทองจะได้ไม่รั่วไหล มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ที่เก็บเงิน หรือโต๊ะเก็บเงิน ไม่ควรอยู่ด้านขวานะคะ แล้วประตูเป็นตำแหน่งที่ไม่ดี เพราะแสดงถึงการรั่วไหลของเงินทอง มีเรื่องให้ต้องใช้เงินอยู่ตลอดเวลา และที่พักของท่านนั้น เป็นร้านค้าตั้งโต๊ะรับเงิน ตรงประตูทางเข้า ซึ่งไม่เหมาะสมเลย เพราะจะทำให้ลูกค้ารู้สึกไม่ดี เมื่อเข้ามาถึงร้าน แล้วกลับเจอกับโต๊ะเก็บเงินก่อน เห็นสินค้า หากตำแหน่งที่เก็บเงินอยู่ใต้คาน ก็เปรียบเสมือนเงินคาน ทรัพย์สินสมบัติ ไม่เคลื่อนไหว หากนั้น ตำแหน่งที่เก็บเงินยังจำเป็นต้องอยู่ใต้ทับฐาน แบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ ควรตีฝ้า ทับขาด ด้านบน เพื่อเป็นการแก้เคล็ด แต่หากมีตำแหน่งอื่นที่ดีกว่า ก็จะสามารถย้ายที่เก็บโต๊ะหรือเก็บเงินไปได้ตามเหมาะสม โต๊ะเก็บเงินควรจะอยู่ฝั่งขวามือ ห้องน้ำ ตำแหน่งสำหรับการเงิน ห้องน้ำถือเป็นตำแหน่งไม่เหมาะสมอย่างยิ่งค่ะ สำหรับการตั้งโต๊ะรับเงิน หรือโต๊ะเก็บเงิน ไว้ตรงบริเวณห้องน้ำ วิธีแก้ก็คือ ควรหาตู้มาวางกั้น ระหว่างห้องน้ำกับโต๊ะเก็บเงินของบ้าน เช่นกัน บันไดทางไหลของ ของเงินทองทรัพย์สินสำหรับร้านค้าไม่ควรตั้งโต๊ะเก็บเงิน หรือเคาน์เตอร์แคชเชียร์หันหน้าเข้าบันได เพราะบันไดนั้นหมายถึงการไหลออกทำให้เจ้าของบ้านนั้นไม่สามารถเก็บเงิน แต่ถ้าหากมีพื้นที่จำกัด โต๊ะเก็บเงิน สามารถตั้งข้างบันไดได้ค่ะ เมื่อได้รู้หลักการจัดการง่ายๆสำหรับการตั้งโต๊ะเก็บเงิน หวังว่าท่านทั้งหลายจะกลับไปสำรวจตำแหน่งที่ตั้งโต๊ะเก็บเงิน ของท่านทั้งหลาย หรือตำแหน่งตู้เซฟภายในบ้านของท่าน ถูกต้องตามหลักการหรือเปล่า แต่ไม่ว่าการเก็บเงินดีแค่ไหน หากไม่ขยันทำมาหากิน ไม่รู้จักอดออม หาเงินมามากแค่ไหน แล้วใช้จนหมด ก็ไม่มีทางร่ำรวยได้ค่ะ นอกจากการตั้งโต๊ะเก็บเงิน หรือตู้เซฟเก็บเงิน จะเป็นสิ่งสำคัญ แล้วกระเป๋าเก็บเงินหรือกระเป๋าสตางค์ของท่าน ก็เป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้กันนะคะ ห้ามเอากระเป๋าตังค์ของท่าน ไปวางไว้ที่สกปรก ใต้เตียง หรือหลายๆที่ในบ้านของท่าน ควรที่จะพลาดพลั้งไปเหยียบได้ ครูบาอาจารย์ท่าน ห้ามนักห้ามหนา เพราะเงินหรือกระเป๋าเงินของท่านนั้น เป็นสิ่งที่มงคล เพราะว่าเงินนั้นทำให้ชีวิตของท่านดีขึ้น ทำให้ชีวิตของท่านสะดวกสบายขึ้น และสามารถแก้ปัญหาต่างๆในชีวิตของท่านได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว การเก็บเงินจึงจำเป็น จึงเปรียบเสมือนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อำนวยอวยพร ทำให้ชีวิตของท่านได้ดี ไม่มีอุปสรรคปัญหาในชีวิต ท่านจึงรักษาเงินกระเป๋าของท่านให้ดี และเอาไว้ที่สูงๆที่เหมาะสม และอย่าได้พลาดพลั้งไปเหยียบ หรือโยนกระเป๋าของท่านทิ้ง จะทำให้เงินทองไหลออกจากกระเป๋าของท่าน และท่านก็จะเป็นหนี้เป็นสิน และที่สำคัญ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ต้องทำเป็นประจำ ก็คือหมั่นสร้างบุญให้เยอะๆ จึงจะทำให้ชะตาชีวิตของท่านนั้น มีความเจริญก้าวหน้า มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิต โดยเฉพาะพื้นฐานแล้ว บุญบารมีของท่านมีมากเลยทีเดียว ถ้าท่านสร้างบุญบารมีเพิ่มเติม ก็จะทำให้ชีวิตของท่านนั้น ไม่ตกต่ำย่ำแย่ก็จะเจริญรุ่งเรือง
ชีวิตของท่านนั้น
กรรมเก่าจะช่วยท่าน จะร่ำรวยมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภ และประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะว่าคนที่มีกากบาทนั้น ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเป็นคนที่มีบุญใหญ่ เป็นคนที่ดวงชะตาร่ำรวยมาตั้งแต่เกิด สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นในชีวิตของท่านได้อย่างแน่นอนค่ะ หากท่านใด ร่วมแชร์ เรื่องนี้ เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคมีลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเธอ สาธุ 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 คลิปต่างๆ จัดทำขึ้นเพื่อศึกษา และอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อคติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต เป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้ แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องใบบัวบุญ channel ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณ ท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทาน แก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เรานำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญ สร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแพร่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ ช่องใบบัวบุญ channel ขอบคุณและสวัสดีค่ะ